บอกทางนี้ว่า เออเดี๋ยวพอมา พอหันไปได้ปืน
ใครถีบ
อ่ะสมมติเคลียร์ จริงๆทำท่าโดดอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวอีกทีจะเป็นสองตีนคู่ เฮ้ย
สามสอง
แต่รถตำรวจสวนมานะเบานะ
ไป ไปเลย ไปเลย
ไม่มีภาพ
ค่อยหย่อนค่อยหย่อน
อย่าเลยกุ้ง เอาตู้ออกมาเร็ว
ไปไปค่อยออกค่อยออกไป
เดี๋ยวรถตู้ออกมากัน
เรารีบไปเรื่อยไปเรื่อย จะโดดตรงนี้แหละจะโดดตรงนี้
แต่กองแม่งมันอยู่เงี้ยน้ำกระจายเลยนะเว้ย
ขวาไปแล้วซ้าย ขวาไปแล้วชมซ้าย ซ้าย
ครับ
แนนซี่ หาอะไรยัดปากเธอไว้สิเดี๋ยวเธอก็กัดลิ้นตัวเองขาดหรอก เฮ้ยไม่ใช่แม่ไม่ใช่เมีย ขาดก็ไม่เป็นไร เฮ้ย
ปุ๊กโอ้โหเต็มเต็ม เล็งชุลมุน
นิ่ง
ไปอย่าไป
โอเคฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวถอยหลังไปใหม่เดี๋ยวรับสองคนเนี่ยครับ insert
โอเค
รับข้างหลังสองแล้วมารับนี่อีกทีแล้วก็ insert
ไม่ได้ลงกันเลย เอามาเก็บ
แล้วเขาหยิบรองเท้ามาเสียบก็ เนี่ยมันไม่โดน
ก็เล่นเป็นนางเอก นางเอกนะว่าไม่ได้เจอนานนะ
ไม่ขออันนี้ใหม่มุมนี้ใหม่
มุมนี้ใหม่
เอาให้มันเต็มเต็มเหมือนขั้นแรก
งัดงัดงัด
เสย
ลองดูนะโอเคดู
เจลดเสียงลงหน่อยนึง
ได้ครับ
พี่ไอ้มันแตก
อันไหนอันตะกี้ดิ
อันนี้ดูนี่ดู insert นี่ครับ
ไม่มันยังไม่ได้ขยับเลย มึงก็เฮ้ยเราเขาถึงจะตีป้างกลับไป ไม่เป็นไรเดี๋ยว insert ใหม่นี้เอาเอา
ดูนะฮะ
อันตะกี้นะที่เอ๋อะ
ดูแล้ว
อ่า
ไอ้ปรับเป็น auto เสียง
เล่นเลย ร้องนะ
ดูนะ
แต่มันมีไอ้นี่ไหมเป็นที่เป็น auto ตั้งเป็น auto
ไม่มี
น่าจะมี ถ้าเป็น auto ไม่แตก
ไม่สอบไม่ดีนะดูสอบ
อืม
นี่ไงรับมา
เห็นป่ะมันต้องมันต้องยื่นให้เป็นหลังแขนเราอัดไว้เต็ม
แล้วรถแล้วรถอีก
แล้วนี่มันต้องเล่นเจ็บไว้ก่อนไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เจ็บไว้เจ็บไว้เขาถึงจะย่างปืนทัน
ครับ ครับ ได้ครับ
ขอขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อน
ครับ
ให้เดี๋ยวเขา insert นี่ใหม่
แต่ช่วง